ไฮไลต์บันเทิงเวิร์คพอยท์
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
ใครอ่ะ
ถามเราแล้วเราจะถามใคร
เขาอยากเต้นกับเราหรือเปล่าลูก
คุณพระ ครูเพ็ญศรีเป็นปอบเหรอคะเนี่ยโอ้ยขนลุก สวัสดีค่ะคุณผู้ดูพบกับสีในไฮไลต์บันเทิงเวิร์คพอยท์ตอนที่แล้วทำเอาตอกกระจายแบบสุดๆเพราะวิญญาณปอบก็ดันเข้าไปสิงร่างครูเพ็ญศรีซะได้ ส่วนน้องชายอย่างครูบอยก็มาเจอคู่แข่งซะได้จู่ๆรักแรกของครูเลดี้โผล่มาได้ยังไงก่อน
ฉันอุตส่าห์ลืมคุณไปแล้ว
ครูเลดี้จะลืมผมได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อผมเป็นรักแรกของคุณ
เฮ้ย รักแรกเนี่ยมันหมายความว่ายังไงอะ
แล้วคุณน่ะมาได้ยังไง
ยังไม่พอแค่นั้นนะคะคุณผู้ดูครูบอยยังถูกหักอกแบบซึ้งๆนาอีกด้วยช้ำแล้วช้ำเล่าจริงๆโถโถครูบอยของพี่สีแต่ตาสกายพอแวมไพร์สุดหล่อสุด handsome คนนั้นจะกลับมารักครูเลดี้จริงๆนะเหรอมีสิ่งหนึ่งที่พี่สีขอนอกเรื่องสักครู่นะคะขอเมาส์หน่อยเถอะพอแวมไพร์เนี่ยนะเวลาพอคุณเข้าหลังกล้องปุ๊บต้องแอบไปจ้องแอบไปแซวชาวบ้านเขาตลอดตลอดไม่ได้ keep look แวมไพร์สุดสุขุมเอาซะเลย
ฉันจะนับ1 ถึงแสน สามก็พอ โอ้โหจะเศร้าทำไมเนี่ยล้อเล่นหน่อยไม่ได้
ได้เลยอารมณ์เมื่อกี้นะกินอารมณ์นะ เป็นผมเนี่ยให้รางวัลไปแล้วนะ ปีนี้ผมให้รางวัลนะ ผมให้พี่เต๋า ไม่เต๋าแล้วทีนี้ นักแสดงดีเด่นนะควบคู่นะนักแสดงคู่นะ
แหมแหมแหมน้องเจมส์แซวเก่งอะไรเก่งจริงๆแซวไม่อยู่จริงๆนะพี่สีเป็นพยานได้เลยค่ะ ว่าแต่ ทำไมครูบอยถึงโดนจับมัดแบบนี้กันล่ะนะคืนนี้มารอดูกันว่าสกายกลับมาหาครูเลดี้ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับครูบอยกันแน่1 ทุ่มตรงเปิดจอรอได้เลยพรุ่งนี้สีจะพาไปบุกไปส่องเบื้องหลังทีเด็ดใดๆรอติดตามได้ในไฮไลต์บันเทิงเวิร์คพอยท์
เวลาความสุข เวลา happy เวลา family 1 ทุ่มตรงทุกวันจันทร์ถึงวันพุธกับละครเวิร์กพอยท์ค่ะ